โอเค สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราพบกันแต่เช้านะครับ ปกติเราจะพบกันตอนบ่ายนะครับ เพราะว่า วันนี้เนื้อหา ในการเรียนนี่จะเยอะนะครับ เยอะกว่าทุกวันนะครับ ก็เลยต้องจัดเป็นการสอน นะครับ ทั้งเช้าและบ่ายนะครับ ช่วงเช้าเนี่ย จะเป็น ทฤษฎีนิดนึงนะครับ มีความจำเป็นเพราะว่า ถ้าไม่เข้าใจการเตรียมข้อมูลของ โปรแกรมเนี่ย พอเอาไปทำโปรแกรมมันก็จะผิดนะครับ เนื่องจากว่ามันมีเรื่องของสูตรการผลิต เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ มันจะไม่ได้เป็นแบบการคีย์ตรงๆ การบันทึกข้อมูลตรงๆแล้ว ก็ไปดูผลลัพธ์ของข้อมูลที่บันทึกเข้าไปนะครับ ลักษณะของโปรแกรมวันนี้ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวโปรแกรมนะครับที่ทีมงานได้ติดต่อช่วงประมาณ2สัปดาห์นี้นะครับ จะเป็นโปรแกรมนะครับที่ อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของทุกท่านนะครับ จะมีโลโก้นะครับไอคอนเป็น DE อยู่นะครับ ตัวโปรแกรมที่ส่งให้นะครับ <coughs> จะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนที่ ใช้ในการวางแผนการผลิตแล้วก็การใช้วัตถุดิบ นะครับ คำถามแรกที่ต้องคุยกันก่อนเลยก็คือ เมื่อพูดคำว่าวัตถุดิบ ทุกคนเข้าใจคำว่าวัตถุดิบไหมครับ อันนี้ตอนนี้สำหรับผู้เรียนเนี่ยผมอยากเห็นหน้าทุกท่านนะครับ เพราะว่า จะต้องเป็นการสื่อสารสองฝั่ง ถ้าใครที่ใช้รูป อะไรอะใช้ตัวแทนใช้ keyword หรือว่าใช้รูปติดอยู่เนี่ย อยากเห็นหน้านะครับ เพราะว่าผมจะต้องถามว่าเข้าใจไหมด้วยนะครับ อันแรกเลยครับ ผมพูดคำว่าวัตถุดิบก่อนนะครับ ผมพูดไปเลยนะ เพราะระบบที่เรียนในวันนี้ครับ จะว่าด้วยเรื่องของสูตรการผลิต การจัดทำ คลังสินค้าวัตถุดิบ การจัดทำคลังสินค้าสำเร็จรูป ว่าด้วยเรื่องของต้นทุนสินค้าของเรานะครับ แล้วก็ ว่าด้วยเรื่องของแผนการผลิต แล้วก็ แผนการซื้อนะครับ หรือการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเป็นแผนนะครับเป็นแผนที่เกิดจากความต้องการล่วงหน้าที่ได้รับมานะครับหรือว่า ผมใช้คำว่าไงเดีย เขาเรียก pre-order นะครับผมเลยไม่รู้จะเรียก pre-order ว่าภาษาไทยคือมันมี ลูกค้าของเราเนี่ยนะครับเขา อยากได้สินค้านะครับแล้วเขาก็บอกเราล่วงหน้านะครับว่าเขาอยากจะได้ วันที่20 เมษายน ทำให้เขาทันไหมถ้าเขาต้องการจำนวนเท่านี้ นะครับแล้วโปรแกรมเนี่ยก็จะไป คิดต่อให้นะครับว่าเราจะทำทันหรือไม่ทัน แล้วถ้าเราทำทันของเรามีพอผลิตไหมเราต้องไปซื้อจากข้างนอกเข้ามาเพิ่มไหมนะครับอันนี้คือ ความหมายของโปรแกรมที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ โปรแกรมที่ทุกท่านลงครับจะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับลูกน้องผมทำมาเป็นภาษาตัวย่อภาษาอังกฤษนะครับสักครู่นะครับ
ตัวเล็กอ่านไม่เห็น
ครับ
ขยายใหญ่หน่อย
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโปรแกรมเปิดรูปครับเพราะว่าผมพิมพ์ไม่ได้เหมือนกัน โอ
<laughs>
เคครับ ต่อครับ ระบบที่ทุกท่านได้รับไปวันนี้นะครับจะ แบ่งเป็น2ระบบนะครับที่เรียนกันนะครับระบบแรกคือนี้ นะครับที่ผมใช้กล่องสีแดงวงไว้นะครับระบบนี้เรียกว่าระบบวางแผนการผลิตและวางแผนการจัดซื้อวัตถุดิบ นะครับ เมื่อเรา มีคำสั่งซื้อเข้ามาในระบบโปรแกรมเราได้เตรียมข้อมูลที่เรียกว่าสูตรการผลิตนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายคำว่าสูตรการผลิตแปลว่าอะไรอีกครั้งหนึ่งนะครับ แปลเลยก็ได้ครับสูตรการผลิตก็คือ ถ้าเราต้องการ ผ้าหนึ่งผืนมีขนาดชัดเจนนะครับว่าผ้าย้อมผ้ามัดย้อมขนาด2 คูณ 2 เมตรถ้าเราจะย้อมผ้าไซส์นี้หนึ่งผืนเราต้องใช้ ที่ผมเข้ามาในหัวก็สมมติเราเอาสีม่วงๆใช่ไหมครับเราใช้พิลังกาสากี่กรัม คือว่ากันเป็นเลขชัดเจนเลยครับหนึ่งผืนใช้กี่กรัมสองผืนใช้กี่กรัมนะครับแล้วเรื่องสูตรการผลิตจะเป็นอย่างนี้คือหนึ่งผืนใช้กี่กรัม ถ้ามีสมมติหนึ่งผืนใช้10กรัมในการทำสูตรการผลิตนั่นหมายความว่า ถ้ามีลูกค้าสั่งสินค้าเรา10ผืนโปรแกรมก็จะบอกเลยว่าให้ไปหาพิลังกาสามา100กรัม ถ้ามีลูกค้าสั่งสินค้า สั่งผ้าดิบผ้าย้อมของเราเนี่ย20ผืนโปรแกรมก็จะสั่งให้ไปหาพิลังกาสามาอีก200กรัมเลยครับ ถ้า ลูกค้า สั่งซื้อกะปิสมมุติกะปิกระปุกหนึ่งเนี่ยต้องใช้เคย20กรัม ถ้ามีลูกค้าสั่ง100กระปุกโปรแกรมก็คำนวณนะครับไปหาเคยมา 2,000 กรัม โปรแกรมจะคำนวณอย่างนี้ให้ครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะมี ส่วนเติมเต็มรสชาตินะครับในการหมัก กะปินะครับโปรแกรมก็จะคิดให้เลย ถ้าเป็นทอผ้านะครับมีทั้งผ้าที่เป็นสีธรรมชาติผ้าที่เป็น สีแดงเนื้อเอามาทอก็ต้องมีสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองสีม่วงสีส้มอะไรก็แล้วแต่ในลายของเรา นะครับเราจะมีการใส่ไว้หนึ่งก็คือเราจะใส่มาตรฐานไว้ว่าผ้าหนึ่งผืนเนี่ยขนาดของเราจำนวนเท่าไหร่3 คูณ 3 เมตร1 เมตรครึ่งคูณ6 เมตรสมมุติ1ผืนนะครับแบบนี้ถ้าแบบนี้1ผืนเนี่ยใช้ได้ นะครับ เส้นใยสีแดงกี่เมตร หรือว่า ผมมาชอบคำว่าเมตรนะครับแต่จริงๆเนี่ยเมื่อผมพูดคำว่าเมตรคนที่ทำงานอยู่จะต้องทราบด้วยว่าหนึ่งกระสวยอะครับผมไม่รู้เรียกกระสวยหรือเปล่าพี่ใช้พัน ด้ายอยู่ครับที่เอามาทอผมไม่รู้เรียกกระสวยหรือเปล่า หนึ่งกระสวยครับมีด้ายสีแดงอยู่กี่เมตร มีด้ายสีแดงอยู่ มีด้ายสีน้ำเงินอยู่กี่เมตรมีด้ายสีส้มอยู่กี่เมตรมีด้ายสีเหลืองอยู่กี่เมตรมันจะถอดแบบนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ไว้ชัดเจนว่าผ้าหนึ่งผืนแต่ว่าสมมุติว่ากระสวยหนึ่งกระสวยเนี่ยมีด้ายอยู่100 เมตร ผ้าหนึ่งผืนนะครับใช้สี ใช้ ด้ายประมาณ5กระสวย ถูกไหมครับเรียงต่อกันเนี่ย ใช้ผ้าดิบเนี่ยเยอะที่สุดนะครับสีพื้นเนี่ยประมาณ200 เมตรสีอื่นเนี่ยประมาณ50 เมตร50 เมตร50 เมตร ถ้าเขาสั่ง10 ผืนเราก็จะรู้ว่าเราจะใช้ ผ้าที่เป็นด้ายดิบ กระสวยเนี่ยก็คูณ10โปรแกรมก็จะคูณให้สั่งมา15 ผืนโปรแกรมก็จะคูณ15ให้นะครับแล้วก็เป็นเมตรด้ายแดงด้ายน้ำเงินด้ายฟ้าด้ายเหลืองด้ายส้มโปรแกรมก็จะคูณให้เหมือนกันและโปรแกรมก็จะบอกได้ว่าเมื่อโปรแกรมเขาทราบว่า กระสวย1ลูกมีด้ายอยู่กี่เมตรโปรแกรมก็จะบอกเราได้ครับว่าเราต้องใช้ด้ายทั้งหมด กี่ลูก นะครับอันนี้ก็คือหลักการของสูตรที่โปรแกรมจะช่วยคิดให้ล่วงหน้าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีสินค้าที่เป็นสินค้าที่เรารู้คำสั่งซื้อล่วงหน้าแล้วเนี่ย เราจะทำให้ เราสามารถรู้ว่าเราจะสั่งผู้จำหน่ายนะครับหรือจะไปเก็บเกี่ยวเพราะเราต้องทอถูกไหมครับเราจะใช้ฝ้ายเท่าไหร่ มันจะย้อนกลับได้ครับว่า กระสวย1ลูกนะครับ ใช้ฝ้าย กี่กรัมหรือกี่กิโล มันจะตอบอย่างนี้ไปในตัวครับ พอมันตอบแบบนี้ไปในตัวเนี่ยมันจะเกิดความประหยัดขึ้นครับว่า ถ้าเราไม่จำเป็นต้องเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือเราไม่จำเป็นต้องรีบซื้อเข้ามาเพราะเราต้องใช้เงินซื้อถูกไหมครับถ้าเรารีบเก็บเกี่ยวผลผลิตจะมีผลให้ของสินค้าของเราเน่าเสียเร็วหรือเปล่า เราก็จะ เก็บสินค้าหรือสั่งซื้อสินค้าเนี่ยในจังหวะที่ สินค้าเนี่ย พอดีที่เราจะใช้ครับ ระบบแรกที่ทีมงานของผมลงโปรแกรมให้ไปเนี่ยก็คือจะเป็นตัว ที่เรียกว่าตัววางแผนการผลิตนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะปรับ เป็น ภาษา ไทยให้อีกทีหนึ่งนะครับ ภาษาไทยตัวนี้มันจะ MTS เนี่ยครับตัวภาษาอังกฤษเนี่ยจริงๆต้องน้องก็ต้องใช้คำผลิตเพื่อสต็อกนะครับ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆครับที่ ทีมงานไม่ได้ใส่เป็นภาษาไทยให้นะครับ คำสั่ง ซื้อของเราครับมันมาสองทางนะครับเดี๋ยวผมจะย้ำนะครับผมจะย้ำบนรูปโฟลว์รูปแผนที่การทำงานเนี่ยหลายๆแบบเพื่อป้องกัน ให้ไม่สับสนนะครับก็คือจะย้ำให้นะครับแต่ว่าคำสั่งซื้อของลูกค้าของเราเนี่ยจะมาจากระบบ e-commerce ครับ จะวิ่งเข้ามาที่นี่นะครับระบบนี้คือระบบที่เราอยากจะผลิตเพื่อเก็บไว้ในสต็อกของเราเองเช่นเรารู้ว่าเวลาเราขายเนี่ยนักท่องเที่ยวเวลามาซื้อก็มาซื้อที่นึงเยอะๆเลยเราคงไม่สามารถรอนักท่องเที่ยว
โตเฮา
มาออเดอร์
บ่เห็นเฮา
แล้วเรารอเราผลิตสินค้าให้ถูกไหมครับ เราก็จะต้องผลิตสินค้าเพื่อเก็บไว้ในสต็อก เราก็จะมาวางแผนว่าปกติช่วงฤดูท่องเที่ยวเนี่ยใบนะครับซื้อเสื้อประมาณกี่ชุดเราก็จะมาวางแผนผลิตเอาไว้รอนะครับ
เฮียมันโหลด
คราวนี้ เมื่อโปรแกรมครับเขาคำนวณการใช้ การวางแผนให้แผนนี้ก็คือเอามาวางแผนนะครับ วางแผนเนี่ยจริงๆมันมีความหมายทั้งแผนผลิตแล้วก็แผนซื้อนะครับขอสักครู่นะครับ เปิดได้ไหม ขอโทษครับมีโดนแซวครับมีคนไลน์มานะครับอ่ะวางแผนในที่นี้ครับเป็นการวางแผนทั้งวางแผนผลิตและวางแผนซื้อนะครับพอโปรแกรมวางแผนแล้วเนี่ยโปรแกรมเขาจะเหมือนกับถามเราก่อนนะครับว่า เขาเรียกว่าขอซื้อครับแต่ว่าในชุมชนนะครับ การขอซื้อนะครับ แผนการขอซื้อและการขอซื้อเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันนะครับไม่เหมือน ในโรงงานอุตสาหกรรมที่มี พนักงานหรือว่ามี คนทำงานเยอะนะครับมันก็จะมีขั้นมีตอนมีแผนขอซื้อมีขอซื้อนะครับ เพราะว่าของทุกท่านเนี่ยก็คือเป็นแผนขอซื้อแล้วก็สามารถที่จะซื้อหรือ <coughs> เบิกจากขอเก็บเกี่ยวจาก แปลงปลูกของทุกท่านได้เลยนะครับ อันนี้คือระบบแรกที่ทีมงานได้ติดตั้งไปให้กับทุกท่านนะครับระบบที่2ที่ทีมงานได้ติดตั้งไปให้กับทุกท่านก็คือ ระบบบริหารคลังสินค้าที่เกี่ยวกับสูตรการผลิตแล้วก็การคำนวณต้นทุนการผลิตครับอันนี้ทีมเขาใส่ภาษาไทยมาให้แล้วนะครับ ทุกๆครั้งนะครับที่เราจะ คิด คำนวณ ต้นทุน การผลิตได้ครับ ก็เพราะว่าเรารู้ว่าผ้าแต่ละผืนใช้ได้ไปเท่าไหร่ผ้าย้อมสีใช้สมุนไพรและผ้าดิบไปจำนวนเท่าไหร่ซื้อมากี่บาทสมุนไพรมีต้นทุนของตัวมันเองอยู่กี่บาทฝ้ายมีต้นทุนของตัวมันเองอยู่กี่บาทนะครับจริงๆเราจะต้องมีการเก็บข้อมูลครับว่า เราควรจะทราบว่าฝ้าย1กิโลเนี่ย คิดเป็นต้นทุนกี่บาทซึ่งถ้าเราคิดอย่างง่ายๆอะครับ เพื่อให้ทางฝ่ายเพาะปลูกนะครับทีมงานเพาะปลูกกับทีมงานทอผ้าเนี่ย มีกำไรหรือว่าขายสินค้าแล้วอยู่ได้ทั้งคู่นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราก็จะต้องเอาราคาที่ เป็นราคาขายฝ้ายอะครับเพราะจะทีมขายฝ้ายทีมปลูกฝ้ายเขาจะได้มีรายได้ที่มีกำไร เราเอามาเป็นต้นทุนของฝ่ายทอผ้านะครับฝ่ายแปรรูปฝ้ายเป็นเส้นใย แล้วเอามาทอมาเย็บเป็นผืน นะครับแล้วก็เอาอย่างนั้นมาก็ได้ อันนี้คือเหตุผลที่ว่า เพื่อให้ทุกทีมเนี่ย เห็นต้นทุนและมีกำไรของตัวเองอยู่นะครับก็คือให้มันมีกำไร ไม่ใช่ทำออกมาแล้ว เอาเท่าทุนเนี่ยเราก็อยู่ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะมันมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นในชีวิตนะครับ ตอนที่ทีมงานลงให้อะครับมันจะประกอบไปด้วยใบกำกับงานนะครับหรือว่าภาษาของทีมงานผมเนี่ยเขาเรียกใบสั่งผลิตนะครับเดี๋ยวผมต้องแปลคำว่าใบสั่งผลิตก่อนนะครับใบสั่งผลิตก็คือ ใบที่ ถ้าชุมชนไหนอะครับช่วยกันทอผ้าช่วยกันตัดเย็บทำงานกันเป็นทีมแล้วอะครับเพื่อไม่ให้หลง เพื่อไม่ให้งงถูกไหมครับ ป้าคนที่หนึ่งเนี่ยทอ ลาย ผมเรียกลายไม่เป็นนะครับลายกขอคงอแล้วกันป้าคนที่สองเนี่ยก็จอจานฉอชิงชอช้างป้าคนที่สามก็หอหีบรอจุฬาออ่างฮอนกฮูกอย่างเงี้ยครับสมมุติว่าทอผ้า3ลาย3คนนะครับจริงๆสมมติสัก5คนอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้หลงนะครับหรือไม่ให้งงอ่ะเราก็ต้องมีเอกสารจดถูกไหมครับ แล้ววันนี้ผมพูดแค่10 20จริงๆเนี่ยเราอาจจะทอต่อเนื่องไป 3-4 วันเราก็จะต้องมีกระดาษใบหนึ่งถูกไหมครับ ที่ควรจะทำขึ้นซึ่งต่อไปจะปริ้นจากระบบโปรแกรมนี้ก็ได้เพื่อให้สามารถใช้จดได้นะครับว่า วันนี้ เราจะต้องทำผ้าออกมาให้ได้กี่ผืนทำทั้งอาทิตย์จะได้กี่ผืนทอได้กี่ผืน แล้วเราไปเบิก ได้ฝ้ายผมยังใช้ทำได้ฝ้ายไม่ถูกได้ฝ้ายมากี่กระสวยนึกออกไหมครับแต่ละวันเราจะเริ่มมีการจดและบันทึก จดและบันทึกได้อะไรครับของไม่หายนะครับทำเขาเรียกว่าทำสต็อกสินค้าครับของจะได้ไม่หายนะครับ ของจะขาดแคลนเราจะรู้ล่วงหน้า นะครับเพราะถ้าเรามีออเดอร์เยอะๆเรารู้ว่าของไม่พอเราก็จะเห็น สินค้าหายไปไหนก็จะติดตามได้นะครับเป็นการสร้างกำกับ ไม่ใช่ว่า ใครอยากทำของชุมชนนะครับที่เราเอาต้นทุนของชุมชนไปซื้อมาใครจะใช้ก็ต้องบอกกล่าวนะครับก็ต้องเอามาจดลงบันทึกให้เรียบร้อย เราเองก็คือคนเบิกคนหนึ่งเพราะเราเบิก กระสวยเราเบิกได้เราเบิกผ้าดิบเราเบิก ใบลานแห้งถูกไหมครับ เราเบิกถังแก๊สเราเบิกไผ่ เอามาแปรรูป ของมันหายไปครับมันต้องมีการจด เดี๋ยวไอ้คำว่าใบสั่งผลิตเนี่ยมันจะเป็นตัวกำกับว่า จะทำผ้าผืนนี้จะทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ จะทำผ้าดิบ นะครับจะทำกะปิ คุณต้องไปเอากุ้งคุณต้องไปเอาฝ้ายมาจำนวนเท่าไหร่แล้วจดให้เพราะเราคงไม่ได้ไปเอามาทีเดียวถูกไหมครับเรามองว่าอยู่หลังบ้านเราจะไปหยิบทีละเท่าไหร่ก็ได้แต่เราต้องจด ไอ้คำว่าใบสั่งผลิตเนี่ยมันจะเป็นตัวที่หนึ่งคือทำให้คุณได้จด มาบันทึกแล้วเดี๋ยวหลังที่เราจดมันจะมีตัวบาทอยู่ครับว่ามีอยู่กี่บาท พอมีอยู่กี่บาทเนี่ยเราทำไปเรื่อยๆเลยสมมุติว่าเราไม่อยากจะรู้ตอนนี้สิ้นเดือนเรามากดโปรแกรมโปรแกรมจะบอกเลยครับว่าผ้าแต่ละผืนเตาแก๊สของเรา เฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ ออกมาแล้วเป็นกี่บาทที่ขายไป แต่ราคาขายเนี่ยเรารู้จากโปรแกรมขายออนไลน์คราวนี้ชุมชนจะทราบว่าเราขายแล้วได้กำไรจริงๆกี่บาทนะครับยังมีอีกเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะทวนผมย้ำผมไล่หน้านี้ผมก็พูดทีนึงเดี๋ยวผมจะไล่อีกหน้าหนึ่งผมก็จะพูดทั้งหมดนี้อีกทีนึงนะครับ
เวลาอธิบายช่วยเลื่อน cursor ไปตรงจุดที่อธิบายด้วยได้ไหมคะ
อ๋อขอโทษครับมือมันขยับอยู่ข้างบน
มันจะเล็กมองไม่เห็น
ครับคำว่าใบสั่งผลิตก็จะพูดแบบนี้คราวนี้ สิ่งที่อยู่ในใบสั่งเสร็จแล้วก็ต้องเบิกครับเบิกนี้คือตัวตัดสต็อกออก ตัดสต็อกออกเนี่ย ใบเบิกเนี่ยหมายความว่าของนะครับเป็นใบลานที่อยู่ที่สต็อกใบลานเนี่ยเตาแก๊สตอนแรกมันเป็นเตาแก๊สถูกไหมครับมันยังเป็นเตาแก๊สยังไม่ได้มาทำเป็นสีดำๆถูกไหมครับไปซื้อถังเปล่ามาเนี่ยมันเป็นวัตถุดิบเราต้องไปเบิกเราไปเบิกผ้าดิบเนี่ยนะครับเราไปเบิกสมุนไพรเราไปเบิก เคยยังไม่เอาไปตากเนี่ยเราไปซื้อมาเนี่ยนะครับ ก็อาศัยใบเบิกเนี่ยแหละครับเป็นตัวที่ทำให้ปริมาณสินค้าที่เป็นวัตถุดิบของเราเนี่ยลดจำนวนลงในระบบ ต่อมาครับ ใบรับสินค้าจากการผลิตผมเลื่อนมาอีกบรรทัดแล้วนะครับ ใบรับสินค้าจากการผลิตใบนี้ นะครับ เราทอผ้าเสร็จ
ใช้ pointer ชี้หน่อยได้ไหมคะตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
สักครู่ครับ อยู่ที่นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับผมวงคำว่า ใบ รับสินค้าจากการผลิต ทีมงานเห็นไหมครับ ทีมงานเห็นที่พี่วงไหมครับ
ไม่เห็น ไม่เห็นนะคะ
มันแชร์อะไรอยู่ ทีมงานเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมแชร์ใหม่นะครับ
เห็นครับเห็น
ผมแชร์ใหม่ โอเคครับ พอ เลยเลือกรูปผิดเลย พอเรา มีการเบิกนะครับตัดสต็อกเบิกเนี่ยต่อมาพอเราผลิตเสร็จครับเราก็จะต้องทำการบันทึกรับครับว่า วันนี้ตอนบ่ายเนี่ยก่อนเราจะไปกินข้าวเนี่ยเราทำผ้าได้กี่ผืนนะครับเรา สานเก้าอี้ได้กี่ตัวเราสานหมวกได้กี่ใบ พอตกเย็นนะครับบางที่อาจจะรอตอนเย็นทีเดียวก็ได้นะครับเราก็ต้องมีการสรุปใช่ไหมครับว่าแต่ละวันเนี่ย เรา ผลิต เตาได้กี่ เตาเราผลิตเฟอร์นิเจอร์ได้กี่ตัวเราผลิตผ้าลายนี้ได้กี่ผืนนะครับยกเว้นว่าทอค้างไว้เครื่องตอนเย็นถูกไหมครับกลับไปนอนพรุ่งนี้มาทอต่ออันนั้นเราอาจจะไม่ต้องจดเพราะคือวันนี้มันทำได้ไม่เต็มผืนสมมุติเราทำผืนยาวมากเนอะเราทำผืนยาวเนี่ยผืนนึงทอสัก3วันอย่างเงี้ยครับเราอาจจะยังไม่ต้องบันทึกข้อมูลเพราะเราจะบันทึกเมื่อทำเสร็จนะครับ คราวนี้ จะเห็นนะครับว่าระบบปริมาณสินค้าเนี่ยผมจะวงใหม่ เนี่ยมันอ้างอิงกันถูกไหมครับ เราจะต้องบอกก่อนว่าเราจะทำงานไหน ทำให้ใครทำเก็บไว้เองหรือว่าทำให้ลูกค้ามันจะเห็นที่ใบสั่งผลิต พอเราจะตัด ปริมาณสินค้าออกให้จำนวนวัตถุดิบลดลง เราก็จะต้องมาบันทึกข้อมูลการเบิกเมื่อเรา ทำผลิตสินค้าเสร็จเราก็จะต้องมาบันทึกข้อมูลการรับนะครับพอเรารับครบจำนวน เนี่ยหมายความว่า เราสั่งเราจะทำผ้า20 ผืนพอเราทำครบ20 ผืนเราก็มาปิดนะครับมากดปุ่มให้มันปิดการผลิตแต่ถ้าเรายังทำไม่ครบเนี่ยเราก็ไม่ต้องปิดเหตุผลทำไมถึงต้องทำแบบนี้เวลาที่ผมเป็นหัวหน้าชุมชนแล้วผมมาตรวจหรือผมไปขายสินค้าครับผมต้องตอบคำถามคนที่ pre-order หรือว่าสั่งซื้อสินค้าจากผมว่าจะผลิตทันไหมจะส่งของทันตามที่เขากำหนดไหมเขาถามมาเนี่ยถ้าผมเห็นว่างานยังไม่ปิดเนี่ยนะครับแต่ว่ามาถามป้าป้าบอกว่าทำแล้วทำอยู่เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเสร็จเนี่ย ถ้านัด สมมุติว่านัดส่งผ้าวันพรุ่งนี้ป้าบอกเดี๋ยวเสร็จแต่จริงๆเขาสั่งมา20ผืนทำไปได้3ผืนนะครับ มันไม่เสร็จแล้วล่ะครับ แต่พอเขามาดูในระบบเนี่ยตัวเลขมันจะชัดว่าดูท่าทางไม่น่าจะทัน นะครับเขาจะได้ไปแก้ปัญหาได้ก่อนว่าจะตอบลูกค้ายังไงนะครับถ้าทำไม่ทันนะครับแต่ถ้าเกิดทางทีมงานที่ผลิตเนี่ยที่ทอผ้าที่ย้อมที่อะไรบอกเสร็จแน่นอนตอนนี้ตากอยู่นะครับเสร็จแน่นอนตอนนี้รอมาแพ็ครอมาตรวจสอบว่ามันมีรอยไหมมันเบี้ยวไหมนะครับอย่างเงี้ยเสร็จทันนะครับเราก็รอ บันทึกปิดการผลิตได้นะครับ ชุดเนี้ยมันทำงานอยู่ด้วยกันเสมอสั่งเบิกเพื่อลดสต็อกวัตถุดิบ รับเพื่อเพิ่มปริมาณสินค้าในสต็อกสินค้าสำเร็จรูปนะครับแล้วก็ ปิดการผลิตก็คือ นะครับมีคนมาเพิ่มนะครับปิดการผลิตก็คือเคลียร์นะครับหรือว่าทำให้งานที่ผลิตเนี่ยมันสำเร็จหมายความว่า ตามจำนวนได้ตามจำนวนที่เราต้องการนะครับเพราะงานเนี่ยบางทีเราไม่ได้ทำวันเดียวเราทำหลายวันนะครับการรับสินค้าจากการผลิตเนี่ยเป็นเพียงแค่ว่าบอกว่าแต่ละวันเราทำได้เท่าไหร่แต่ทำได้ตามเป้าหมายหรือยังเนี่ยยังไม่รู้นะครับเพราะถ้าเราทำได้ตามเป้าหมายเราไม่ต้องติดตามงานเนี่ยเราจะมาใช้ใบปิดการผลิตครับ คราวนี้ระบบนะครับ ปล่อยเขาไปเลย นะครับเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีตอนจบก็คือช่วงท้ายของวันเลยนะครับประมาณเราจะมาคุยเรื่องนี้กันตอนประมาณหลังบ่ายสองถึงบ่ายสามคือต้นทุนของผ้าแต่ละผืนโปรแกรมเนี่ยเขาคิดได้ยังไงว่าเป็นกี่บาทนะครับหมวกใบละกี่บาทต้นทุนการผลิตแล้วก็ เก้าอี้ตัวละกี่บาทที่เป็นต้นทุนการผลิตเนี่ยนะครับเพราะโปรแกรมมันกดแค่ปุ่มเดียวมันคิดให้ครับ แต่จะต้องทำไอ้สี่บรรทัดบนเนี้ยให้ถูก คือถ้าทำ ถูกงานไปสั่งผลิต บันทึกเบิกไม่หลอกลวงใช้เท่าไหร่เบิกเท่านั้นนะครับ รับได้กี่ชิ้นใส่มานะครับถ้ามีของเสียเดี๋ยวผมจะสอนด้วย และปิดการผลิตยังไงกดปุ่มเดียวโปรแกรมก็รู้ครับว่ากี่บาท ประเด็นมันอยู่ที่ตอนใช้งานครับไม่ได้อยู่ที่ตอนสรุปโปรแกรมช่วยสรุปให้นะครับ คราวนี้การส่งสินค้าในระบบนี้ครับการส่งสินค้าเนี่ยมันเป็นการส่งสินค้านะครับ อยู่ที่นี่แหละ ผมถอยหลังนิดนึงนะครับ ระบบ ความเชื่อมโยงครับเดี๋ยวผมจะเปิดอีกรูปหนึ่งนะครับความเชื่อมโยงก็คือว่า ระบบบริหารคลังสินค้าติดตามการผลิตและคำนวณต้นทุนการผลิตเนี่ยเป็นระบบตรงกลางถูกไหมครับระบบที่ ส่งข้อมูลก่อนหน้ามาให้คือระบบหลักที่เราเรียนกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับระบบบริหารจัดการป่าชุมชนและก็เป็นระบบตั้งหลักของทุกระบบ นะครับเป็นระบบต้นทางแล้วระบบตรงกลางวันนี้อาทิตย์นี้สัปดาห์หน้าจะเป็นระบบปลายทางนะครับหรือระบบขายสินค้า ออนไลน์นะครับ การที่สินค้าเนี่ยหรือวัตถุดิบจะมีเข้ามาได้อะครับมันก็เกิดจากที่ระบบ Forest ที่เป็นผู้ปลูกฝ้ายหรือแม้แต่เราไปซื้อเข้ามาเนี่ยเป็นคนรับระบบรับสินค้าเข้ามาให้นะครับตอนที่เราส่งสินค้าไปที่ e-commerce หรือว่าส่งสินค้าให้ลูกค้าเนี่ยก็จะใช้ระบบ Forest ในการส่งสินค้านะครับ ระบบป่าชุมชนนะครับ จึง เป็นอีก จุดเชื่อมโยงหนึ่งครับ ที่จะทำให้ข้อมูลทั้งหมดของระบบนี้มันสมบูรณ์นะครับ ต่อไปนะครับทบทวนอีกรูปแบบหนึ่ง